โครงการปันปั่นคือโครงการที่ให้เช่ายืมรถจักรยาน เพื่อใช้ในกรุงเทพมหานคร ในสภาพท้องถนนที่ติดขัด และมีจำนวนรถยนต์มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ โดยโครงการปันปั่นเป็นโครงการที่จะช่วยเชื่อมโยงการเดินทางในกรุงเทพให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รถเมล์และเรือค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการปันปั่นนี้นะคะจัดตั้งขึ้นเพื่อให้ช่วยในการลดค่าใช้จ่ายของประชาชน ลดการใช้พลังงาน รักษาสภาพแวดล้อม รวมถึงในการส่งเสริมสุขภาพร่างกายของประชาชนที่ใช้งานค่ะ โดยในขณะนี้นะคะ โครงการปันปั่นมีจำนวนสถานีมากถึง 50 สถานีในกรุงเทพมหานครค่ะ
แต่ถึงแม้แนวคิดการรณรงค์ใช้จักรยานในเมืองใหญ่จะเป็นเรื่องที่ดีและฟังดูมีประโยชน์นะคะ แต่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ โครงการปันปั่นก็ยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่ควร เพราะพื้นที่ต่างๆ รวมถึงถนนหนทางในกรุงเทพไม่ได้เอื้ออำนวยความสะดวกในการปั่นจักรยานมากนัก พื้นที่นำร่องโครงการก็ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ซึ่งมีผู้คนพลุกพล่านทำให้การปั่นจักรยานเป็นไปอย่างยากลำบาก แถมทางจักรยานก็ยังมีน้อย หรือบางพื้นที่ก็แทบจะไม่มีเลย จนทำให้ต้องนำจักรยานไปปั่นบนท้องถนน ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายจากรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ได้ และด้วยสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวของกรุงเทพ รวมทั้งมลพิษทางอากาศที่มีมาก ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะ ที่ทำให้คนไม่นิยมที่จะใช้จักรยานกันเท่าใดนัก จนอาจทำให้คิดได้ว่า โครงการนี้ไม่เหมาะกับการนำมาใช้ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครก็เป็นได้
ปัจจุบันนี้ผู้ให้การสนใจเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ โดยใช้หลักเกณฑ์คือการขายบัตรสมาชิกนะครับ เพื่อทำการเข้าสู่ระบบ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าคนในกรุงเทพที่ใช้งาน ข้อดีในโครงการนี้นะครับ 1 อย่างแรกคือความสะดวกจักรยานเนี่ยทำให้ปัญหารถติด ทุเลาลง 2 คือการที่ใช้จักรยานในโครงการเนี่ยก็จะได้จักรยานที่มีคุณภาพในระดับหนึ่งคุณไม่ต้องเสียเงินแพงๆเพื่อซื้อจักรยานเป็นของตัวเองข้อเสีย เท่าที่ผมเป็นพนักงานมานะบุคลากรไม่พอเส้นทางจักรยานที่รถใหญ่ยังเข้าไปวิ่งอยู่ต้องโคกับทางขนส่งเพื่อให้เขารองรับจักรยานมากขึ้นรถมีเสียทุกวันครับแต่ทุกครั้งที่เสียเนี่ยพวกผมก็จะทำการส่งซ่อมโดยจะมีทีมรถ service เพื่อให้ รถสามารถใช้งานได้ตลอด จุดที่ปรับปรุงก็คืออย่างแรกคือการให้ความรู้เกี่ยวกับ กฎหมายจราจรของประชาชนเพราะว่าประชาชนคิดว่าจักรยานเนี่ยถ้าเกิดว่าไปชนคนหรือว่า ไปวิ่ง ในบนถนนเนี่ยไม่ผิด อีกข้อหนึ่งก็อาจจะเป็นปัญหารถใช้ไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะรถในโครงการและตอนนี้ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการขยายเพิ่มขึ้น
โครงการปันปั่นถือเป็นโครงการที่ได้ฟื้นชีวิตให้จักรยานหรือรถถีบไทย ให้กลับมามีพื้นที่บนเวทีของยานพาหนะทางเลือกอีกครั้ง ซึ่งหากเรามองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่กรุงเทพกำลังก้าวเข้าสู่ความทันสมัย เราต่างละเลยและลืมเลือนการพัฒนาระบบการเดินทางที่แสนจะเรียบง่าย แต่ยังสามารถขับเคลื่อนสังคมได้อย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ สิ่งแวดล้อม ความสุข และความสวยงามของเมือง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก้าวต่อไปของปันปั่น นอกเหนือจากการพัฒนาระบบของตนเองให้สมบูรณ์มากขึ้นแล้ว โครงการดังกล่าวยังคงต้องการพัฒนาผังเมือง ระบบทางเท้า รวมไปถึงเส้นทางในการขับขี่ด้วยเช่นกัน เพราะนั่นหมายถึงความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ และสิ่งสำคัญเหนืออื่นใด การพัฒนาวินัยของผู้ใช้รถบนท้องถนนย่อมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะนำมาซึ่งความปลอดภัยของผู้ขับขี่ยานพาหนะ และความสุขของผู้ใช้ถนนอย่างยั่งยืน